ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะ ลองแกะพระองค์นี้ให้เพื่อนๆชมนะครับ ลองแกะให้เพื่อนๆชมดูว่า ข้างหลังมดยังอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้นี่ฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลยจะลองแกะดู แกะยังไงดีล่ะทีเนี้ย นี่ ถ่ายได้มือเดียวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อนุญาตแป๊บหนึ่ง โอ้โห เอาไงดีอะ มดเต็มเลยเพื่อนๆ เอาไงดี มดเต็มเลย ไม่เอาออกก็ไม่ได้นะครับ ไม่เอาออกเดี๋ยวก็ กินเนื้อผ้าหมดนะครับ พระก็จะ ชำรุดนะครับ โอ้โห ไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ถ่ายไม่ถนัด ถ่ายไม่ถนัดเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ